อีกคลิปหนึ่งนะคะทุกคนคำถวายของใส่บาตรค่ะ เคยเป็นไหมว่าบางทีใส่บาตรเราจะอธิษฐานอย่างไรพี่นี่ก็เพิ่งรู้วันนี้แหละเราก็เลยเอามาแบ่งปันรับรู้ไปด้วยกันเนาะทุกคนนะอ่ะ อิทังทานังสีววันตานังภิกขุนัง นิยาเทมิสุทินนัง วัตเมธานัง อาสาวะขยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายทานอันนี้ แด่พระสงฆ์ผู้มีศีลทั้งหลาย ท่านที่ข้าข้าพเจ้าถวายดีแล้ว ทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้ว จงเป็นปัจจัยให้ถึงปรินิพพานด้วยเถิดนะคะไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันด้วยจ้า ขอบคุณจ้า